ใครที่มองหาที่ดินทำเลดีราคาถูก วันนี้โมเมมีให้ทุกท่านได้ชมกันนะคะเราอยู่ด้านนี้เลยที่ดินของเราลักษณะจะเป็นร่องสวนเก่าค่ะ อยู่คลอง 11 หนองเสือปทุมธานีห่างจากรังสิตนครนายกถึงที่ประมาณ 7 กิโล ถือว่าใกล้มากๆเลยไม่ไกลแล้วก็การเดินทางจากกรุงเทพมาถึงที่ของเราก็ สะดวกมากๆใกล้มากๆค่ะ ที่ดินของเราขายยก แปลงละ2ไร่ ได้ ก็คือว่าเป็นข่าวดีด้วยค่ะ ก็คือได้ ฟรี 5 ตารางวา ลูกค้าซื้อเพียงแค่ 2 ไร่ ฟรี 5 ตารางวาค่ะ ราคาต่อไร่ตอนนี้โปรโมชั่นมากๆเลยจาก ปกติขายไร่ละ 950,000 บาท ตอนนี้ราคาโปรโมชั่นเหลือเพียงไร่ละ 890,000 บาท รวม 2 ไร่ก็เป็นราคา 1,780,000 บาท ฟรีค่าภาษีค่าโอนให้ ที่ดินของเราเป็นพื้นที่สีชมพู เหมาะที่จะทำบ้านสวนขุดโคกหนองนา หรือจะทำโกดังบริเวณโดยรอบของแปลงที่ดินเงียบสงบมากๆเลยนะคะอันนู้นก็จะเป็นถนนคลอง 11 ที่จะวิ่งไป วัดป่าคลอง 11 ค่ะ เข้ามาถึงที่ดินก็ประมาณ 800 เมตร ที่ดินของเราหน้ากว้างสวยมากๆเลยค่ะ หน้ากว้างอยู่ที่ 50 เมตร ส่วนความลึกอยู่ที่ 64.5 เมตร ที่ดินหน้ากว้างความลึกคือสวยมากๆ เป็น สี่เหลี่ยมผืนผ้าค่ะ ที่ดินของเราจะมีป้ายบอกราคายังเก่าอยู่นะคะ ก็คือราคาเดิมนะคะ ขายอยู่ไร่ละ 950,000 บาท ต่อ1ไร่ อันนี้ก็คือราคาโปรโมชั่นราคาลดมาก็คือเหลือ ไร่ละ 890,000 บาทฟรีค่าภาษีค่าโอนให้ น้ำประปานะคะ ก็ขอขยายเขตมาไฟฟ้าก็ขอขยายเขต ที่ดินของเราหันทิศเหนือ ถนนหน้าแปลงจะกว้าง อยู่ที่ 8 เมตร ก็คือว่ากว้างมากๆเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ถนนหน้าแปลงของเรา บรรยากาศดีมากเลยค่ะ เงียบสงบมากๆค่ะ แล้วราคาก็ไม่แพงด้วย ห่างจากรังสิตนครนายกก็เพียง 7 กิโลถือว่าใกล้มากๆเลยค่ะ หลังก็จะเป็นวิวทุ่งนาเลยค่ะ ถ้ามอง รอบๆก็คือ สงบจริงๆค่ะ เนี่ยค่ะ เป็นร่องสวนเก่าลักษณะของแปลงที่ดิน ที่ดินก็ถ้าลูกค้าซื้อก็ต้องถมนะคะ ก็ถมที่ประมาณเมตรหนึ่ง หรือเมตรครึ่ง ถมเมตรประมาณเมตรครึ่งกำลังดี การเวลาฝนตกดินยุบลงไปนะคะ ที่ดินก็โอเคค่ะ สวยมากๆนะคะ ก็โอเค ทำเลดีด้วย นะคะ ใครที่ มีทุนอยากจะทำโกดังคือเหมาะมากๆเลยค่ะ ที่ดินตรงนี้ แนะนำเลยค่ะ มีเพียง3แปลงเท่านั้นค่ะ รีบมาจับจองเป็นเจ้าของด่วนๆเลยค่ะสำหรับวันนี้โมเมไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าว่าโมเมจะไปที่ไหนบ๊ายบายค่ะ